หอประชุมเก่า หนุ่มเป็นคุณครู สอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดบ้านเกิด วันหนึ่ง เขาได้ย้ายไปสอนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมในจังหวัดเดียวกัน แต่อยู่คนละอำเภอ ได้ขยับเข้ามาใกล้บ้านเกิดยิ่งกว่าเดิม จนสามารถที่จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลับบ้านโรงเรียนได้อย่างสบาย เพราะมันห่างกันแค่20 กิโลเมตรเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องไปนอนบ้านพักครูให้ต้องเสี่ยงถูกผีหลอก โรงเรียนแห่งนี้มีขนาดค่อนข้างที่จะใหญ่โต มีนักเรียนเกือบ 2,000 คน วันแรกที่หนุ่มได้เข้ามาสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ นักเรียนก็พากันต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ตอนพักเที่ยงหลังจากที่กินข้าวในโรงอาหารเสร็จเรียบร้อย หนุ่มก็ออกเดินสำรวจโรงเรียนสักหน่อยว่ามันเป็นยังไง อาคารไหนอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง จะได้เดินไปหากันถูก เขาก็เดินไปแถวๆหลังโรงเรียน มันจะมีอาคารอะไรก็ไม่รู้ตั้งอยู่ จากที่ได้มองเห็น มันเป็นอาคารชั้นเดียวที่มีหลังคา แล้วก็มีประตูม้วนปิดอยู่ในบางช่อง ดูทรงแล้ว มันน่าจะเป็นหอประชุมเก่าหรือเปล่า หนุ่มยืนจ้องมองดูอยู่แบบนั้น เขาก็เห็นเหมือนมีใครอยู่ในหอประชุมเก่า คิดว่าเป็นนักเรียนหรือเปล่า เข้าไปเล่นอะไรอยู่ในนั้น ก็เลยอยากจะเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ถือโอกาสได้ดูได้ว่าในนั้นมันเป็นยังไง ทำไมถึงได้ร้าง หนุ่มเดินออกจากจุดเดิมได้แค่3 ก้าว มันกลับมีเสียงคนพูดทักขึ้นมาก่อนว่า จะไปไหนน่ะครู เขาก็ถึงกับสะดุ้งตกใจรีบหันไปมอง ก็เห็นเป็นคุณลุงคนหนึ่งแต่งตัวเหมือนกับภารโรง เขารีบพูดบอกไปว่า พอดีมาเดินสำรวจดูโรงเรียนนะครับ ก็เลยมาเจออาคารหลังนี้ เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีคนอยู่ในอาคารหลังนั้น เลยอยากจะเดินเข้าไปดูหน่อย คิดว่าต้องเป็นนักเรียนแน่นอน คุณลุงคนนั้นก็ทำหน้าตกใจเล็กน้อย เมื่อได้ฟังคำตอบจากครูคนใหม่ ที่เพิ่งได้เข้ามาสอนในวันแรก แกถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนที่จะบอกว่า มันไม่มีใครในนั้นหรอกครู อย่าไปดูเลย ไม่นานผอ.ก็จะรื้อหอประชุมเก่านี้ทิ้งแล้ว นักเรียนทุกคนถูกสั่งห้ามไม่ให้เข้าไปในหอประชุมเก่าแห่งนั้น มันไม่มีใครเข้าไปหรอก เชื่อผมเถอะ ลุงภารโรงพูดแค่นั้น ก่อนที่จะเดินจากไป ปล่อยให้หนุ่มยืนมองดูหอประชุมเก่าหลังนั้นอยู่คนเดียว เขารู้สึกว่าหอประชุมเก่าหลังนี้ มันต้องมีอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดาซ่อนอยู่แน่นอน เขาอยากจะเดินเข้าไปดูว่า มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่ ถึงไม่ให้นักเรียนมาเล่นที่หอประชุมแห่งนี้ ก่อนที่เขาจะเดินไป เสียงออดเวลาบ่ายโมงมันกลับดังขึ้นมาก่อน ซึ่งเป็นเวลาที่เขาต้องไปสอนนักเรียนแล้วนั่นเอง หนุ่มยังได้แต่รีบเดินไปขึ้นห้องเรียน สอนนักเรียนตามปกติที่จะต้องสอนอีก3 ชั่วโมง เขาคิดว่ายังมีเวลาอีกเยอะแยะมากมาย ไม่จำเป็นต้องรีบไปดูวันนี้ก็ได้ วันนั้นหลังจากที่นักเรียนเลิกพากันกลับบ้านหมดแล้ว หนุ่มเองก็คิดว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเหมือนกัน เพราะเขาไม่ได้มีธุระอะไรที่โรงเรียน เพียงแต่นึกอะไรขึ้นมาได้ว่า ไปดูหอประชุมเก่าแห่งนั้นดีไหมนะ น่าจะไม่มีใครอยู่ที่นั่นแน่ ไปดูสักหน่อยก็คงจะไม่เป็นอะไร เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดที่หน้าหอประชุมเก่าหลังนั้น ที่มีประตูม้วนปิดอยู่ในบางช่อง เขาลงจากรถมองเข้าไปในหอประชุมแห่งนั้น มันกลับมีใครบางคนเดินอยู่ หนุ่มเกิดความสงสัยขึ้นมา เลยรีบเดินเข้าไปดูในนั้นทันที เขาอยากรู้ว่าใครกันมาเดินอยู่ในนี้ จนได้เห็นเป็นผู้ชายคนหนึ่งเดินไปเดินมา ดูจากท่าทางที่เห็นแล้ว เขาคนนั้นมันเหมือนจะไม่ปกติ เพราะเขาเอาแต่พูดว่า ฟ้าอยู่ไหนออกมาหาผมหน่อยได้ไหม มันยิ่งทำให้หนุ่มอยากรู้ว่า ผู้ชายคนนี้เป็นใคร มาถามหาผู้หญิงที่ชื่อฟ้าทำไม แล้วคนที่เขาเห็นเมื่อตอนเที่ยงนั้น ก็คงจะเป็นผู้ชายคนนี้แน่นอน ตอนนั้นมันใกล้จะมืดค่ำแล้ว หนุ่มก็เลยเดินออกไปจากหอประชุมหลังนั้น จะไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ขี่รถกลับบ้าน กำลังจะบิดออกไป ลุงพานรงค์คนเดิมก็เดินมาถามเขาว่า มาทำไมที่หอประชุมเก่าแห่งนี้อีกไม่กลัวหรือไง มันก็ยิ่งทำให้หนุ่มสนใจขึ้นไปอีก ในเจอผู้ชายคนนั้นที่ดูเหมือนจะสติไม่สมประกอบ เขาก็เลยถามลุงพันลงบอกไปว่าที่นี่มันเคยเกิดอะไรขึ้นหรอครับ ผู้ชายคนนั้นทำไมถึงได้มาถามหาใครก็ไม่รู้อยู่ที่นี่ หนุ่มถามออกไป พร้อมกับชี้มือเข้าไปในหอประชุมเก่าที่อยู่ใกล้ๆลุงพานรงค์ถอนหายใจอีกแล้ว ก่อนที่จะพูดออกมา มันจะมีอะไรหล่ะครูก็แค่คนบ้าเสียสติไม่ดีก็เท่านั้นแหละ ที่ผอ.ห้ามนักเรียนมาเล่นแถวนี้ ก็กลัวว่าจะถูกคนบ้าคนนี้ทำร้ายเอามันจะลำบาก ถ้าเกิดว่าเขาคลุ้มคลั่งขึ้นมา หนุ่มรู้ดีว่าลุงพานโรงคนนี้ ยังไม่ได้พูดความจริงออกมาทั้งหมด ถึงจะถามออกไปก็ไม่ได้ความจริงอยู่ดี เขาก็เลยยกมือขึ้นไหว้ภารโรงก่อนที่จะบอกว่า ผมกลับบ้านก่อนนะครับลุงมันใกล้จะค่ำแล้ว หนุ่มก็เริ่มจะบิดมอเตอร์ไซค์ออกไปจากหอประชุมเก่าแห่งนั้น หูเขากลับได้ยินคนบ้าที่อยู่ในหอประชุมพูดขึ้นมา ฟ้า คุณยอมออกมาหาผมแล้วเหรอ ผมมาหาคุณตั้งนานแน่ คุณเพิ่งยอมออกมาเจอผมในวันนี้ เมื่อมันมีอะไรให้น่าสนใจ หนุ่มก็ได้รีบจอดรถมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าไปดูในหอประชุมแห่งนั้น เขากลับได้เห็นชายสติไม่ดีคนนั้นนั่งลง ทำท่าเหมือนกับกอดใครอยู่ เพียงแต่ว่ามองไม่เห็นใครอีกคนก็เท่านั้น หนุ่มรู้สึกขนลุกขึ้นมาทั้งตัว ยังกับว่าตอนนี้มันมีสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อยู่ด้วย บรรยากาศในตอนนั้นก็ค่อนข้างที่จะเงียบวังเวง เพราะแทบจะไม่มีคนอยู่ในโรงเรียนแล้วนั่นเอง ผู้ชายสติไม่ดีคนนั้น น้ำตาไหลออกมาอย่างพรั่งพรู สีหน้าของเขาเหมือนจะดีใจ ที่ได้เจอกับสิ่งที่ตัวเองต้องการอยากจะเจอ จนหนุ่มคิดว่าเขาสติไม่ดีจริงๆหรอ ผลบ้าที่ไหนจะมีอาการร้องไห้แต่ดีใจแบบนี้ หนุ่มเริ่มคิดประติดประต่อเรื่องราวของผู้ชายคนนี้กับผู้หญิงที่ชื่อฟ้านั่น เขาสองคนอาจจะเป็นแฟนกัน และผู้หญิงคนนั้นอาจจะมาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้หรือเปล่า ผู้ชายคนนี้ก็เลยเสียใจหนัก จิตใจได้รับการกระทบกระเทือนจนกลายเป็นเหมือนคนสติไม่ดี มันคงต้องเป็นแบบนั้นจริงๆแหละ พอคิดได้แบบนั้น หนุ่มก็เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ที่ได้จอดเอาไว้ด้านนอก เขาไม่อยากรบกวนเวลาของชายสติไม่ดีกับสิ่งที่เขาต้องการอยากจะเจอ หรือจะเรียกว่าผีวิญญาณของอดีตแฟนเก่าก็ได้ ถึงแม้ว่าหนุ่มจะรู้สึกขนลุกตลอดเวลา แต่เขาก็ไม่ได้เห็นอะไร ก็เลยไม่ได้รู้สึกกลัว เพียงแต่อยากจะรู้ว่ามันเคยเกิดอะไรขึ้นที่นี่ก็เท่านั้น เขาก้าวขาขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์ ลุงพานรงค์ก็พูดขึ้นมาอีก ครูจะไปเชื่ออะไรกับคนบ้าล่ะครับ อย่าไปสนใจเลยกลับบ้านเถอะผมก็จะกลับบ้านของตัวเองแล้วเหมือนกัน หนุ่มหันไปยิ้ม จากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปจากโรงเรียน ที่แทบจะไม่มีคนอยู่แล้ว กลับไปบ้านของตัวเอง ที่อยู่ห่างออกไปเกือบ20 กิโลเมตร ในใจก็คิดถึงแต่เรื่องราวของชายเสียสติคนนั้นว่า เขาได้เห็นผู้หญิงที่ชื่อฟ้านั้นจริงๆ หรือเป็นแค่จินตนาการของเขาที่คิดไปเองคนเดียว ซึ่งมันก็ไม่มีใครให้คำตอบเขาได้ นอกจากตัวของเขาต้องไปหาคำตอบเอาเอง เกี่ยวกับปริศนาที่หอประชุมเก่าแห่งนั้น หนุ่มไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม เขาถึงได้สนใจมันนัก ทั้งๆที่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับตัวเองสักหน่อย คืนนั้นเขารีบนอนเร็ว คิดว่าพรุ่งนี้อยากจะไปโรงเรียนแต่เช้า เขาอยากจะไปดูหอประชุมเก่าแห่งนั้นว่า จะยังเห็นผู้ชายเสียสติคนนั้นอีกหรือเปล่า พอหลับไป เขาก็ฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอแต่งชุดคุณครูเดินมายิ้มให้ และสถานที่ที่เขาได้เจอกับผู้หญิงคนนี้ มันก็เหมือนเป็นหอประชุมเก่าแห่งนั้น สิ่งที่เขาแปลกใจก็คือ เขาไม่เคยได้เห็นคุณครูคนนี้มาก่อน จึงไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร แล้วทำไมเขาถึงได้ฝันแบบนี้ อาจจะเป็นคุณครูที่โรงเรียนก็ได้มั้ง หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่ชื่อฟ้าคนนั้น หนุ่มตื่นขึ้นมาแต่เช้ามืด แม่เห็นก็แปลกใจทำไมตื่นเช้าจัง หนุ่มก็ได้แต่บอกว่าจะไปหาคำตอบอะไรบางอย่างที่โรงเรียนนะแม่ มันคาใจผมเสียเหลือเกิน แม่ของเขาก็มองหน้าลูกชายนิดหน่อยแล้วก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมา อะไรที่ไม่ควรรู้เราก็ไม่ต้องไปหาคำตอบให้มันยุ่งยากตัวเองมากนัก ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกนะ ปล่อยให้มันเป็นปริศนาไปก็ได้ แต่ด้วยความที่ตอนนั้นเขามีเลือดนักสืบเต็มตัว วิญญาณของโคนันเข้าสิง จึงอยากจะรู้ความจริงว่า หอประชุมหลังนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ หลังจากที่อาบน้ำกินข้าวเรียบร้อย หนุ่มก็พายกระเป๋าขึ้นหลัง ออกเดินทางไปที่โรงเรียนทันที ตั้งแต่ยังไม่ถึง7 โมงเช้าด้วยซ้ำเขาขี่มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างที่จะเร็ว เพื่ออยากจะไปถึงโรงเรียนให้เร็วที่สุด ประมาณ7 โมงนิดๆหนุ่มก็ขี่รถไปถึงโรงเรียนจนได้ เขาตัดสินใจ ที่จะเดินไปที่หอประชุมเก่าที่อยู่แถวๆหลังโรงเรียนหลังนั้นทันที เช้าๆแบบนี้มีนักเรียนมาโรงเรียนกันแค่ไม่กี่คน มันจึงดูเงียบเหงาวังเวงเหมือนกัน พอไปถึงหอประชุมที่ว่า หนุ่มกลับได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเพลงอะไรสักอย่าง เขาถึงกับรีบมองซ้ายมองขวา ใครกันที่มาส่งเสียงร้องเพลงในตอนนี้ พอฟังดีๆเสียงนั้นมันเหมือนจะดังออกมาจากหอประชุมเก่าที่ตั้งอยู่ตรงหน้า หนุ่มก็เลยเดินเข้าไปดู ถึงแม้ว่าตอนนั้นในหอประชุมมันจะยังมืดๆอยู่ก็ตาม แต่ก็พอจะมีแสงรอดเข้ามาได้บ้าง เขาเห็นชายสติไม่ดีคนนั้นนอนอยู่ที่พื้น แล้วก็เห็นมีเงาดำๆของใครบางคนยืนอยู่ใกล้ๆหนุ่มยืนมองอยู่แบบไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียง กลัวว่าเงาดำๆนั้นจะรู้ตัวว่ามีคนยืนมองอยู่ แต่ทันใดนั้นเอง ชายสติไม่ดีคนนั้นก็ลุกขึ้นมา ก่อนที่จะพูดออกมาว่า ฟ้าผมขอโทษผมขอโทษนะ เงาดำๆที่หนุ่มมองอยู่นั้นหายไปอย่างรวดเร็ว โดยที่เขาจับตามองดูไม่ทันด้วยซ้ำว่าเขาหายไปตอนไหน แล้วชายสติไม่ดีคนนั้น ก็เดินออกมาทางเขาที่ได้ยืนมองอยู่ พอได้เห็นหน้าเขาก็พูดออกมา ผมไม่ได้เป็นคนทำ ฟ้าบังคับผมเอง เขาพูดออกมาเหมือนคนจะร้องไห้ จากนั้นก็เดินออกจากหอประชุมแห่งนั้น ลอดรั้วหลังโรงเรียนออกไป ซึ่งมันจะมีถนนของชุมชนที่อยู่ใกล้ๆอยู่ข้างกับกำแพงโรงเรียน สิ่งที่ได้ยินในวันนี้กับเมื่อวาน ทำไมมันถึงได้ต่างกันคนละขั้วแบบนี้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หนุ่มเดินออกมาจากหอประชุมเก่าแห่งนั้น แต่เขากลับต้องสะดุ้งตกใจ เมื่อได้เห็นลุงภารโรงคนเมื่อวานอีกแล้วแกมายืนดักหน้าอยู่ก่อนที่จะพูดออกมา มาทำไมอีกล่ะครูอย่ามาอะไรแถวนี้อีกเชื่อผมเถอะ หนุ่มยกมือขึ้นไหว้สวัสดีตามประสาคนอ่อนน้อมถ่อมตน เห็นผู้ใหญ่ต้องยกมือขึ้นไหว้ก่อน เขาเอ่ยปากถามออกไป ลุงหอประชุมแห่งนี้มันเคยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ภารโรงก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาก่อนที่จะบอก มันเคยมีครูผู้หญิงมาผูกคอตายอยู่ด้านหลังเวทีนั่น ลุงพานลงบอกแล้วก็ชี้มือไปที่บนเวทีด้านหน้าหอประชุม ก่อนที่จะเล่าอีกว่า จากนั้นเธอก็กลายเป็นผีเฮี้ยน ออกมาหลอกหลอนนักเรียนที่มาเล่นอยู่หอประชุมแห่งนี้ คนแล้วคนเล่าที่ถูกผีหลอก จนผอ.ตัดสินใจสร้างหอประชุมใหม่ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งแทน ถ้ารู้แล้วไม่จำเป็นก็อย่ามาแถวนี้อีกหรือจะโดนผีหลอกจะหาว่าไม่เตือน หนุ่มไม่ได้พูดอะไร เขาเดินไปที่หน้าโรงเรียนพร้อมกับคิดไปต่างๆนานา ชายเสียสติคนนั้นมาทำอะไรอยู่ที่นั่นล่ะ ครูที่ผูกคอตายเป็นแฟนของเขาเหรอ แล้วทำไมเธอต้องไปผูกคอตายด้วยล่ะ ดูท่าทางแล้วแฟนก็น่าจะรักกันดีขนาดนี้ มันเป็นคำถามที่หนุ่มอยากจะรู้คำตอบเหลือเกิน ตอนพักเที่ยง หลังจากที่กินข้าวเสร็จเรียบร้อย หนุ่มก็ได้มีโอกาสคุยกับครูผู้หญิงท่านหนึ่ง เขาถามครูสาวคนนั้นว่า หอประชุมเก่าที่อยู่หลังโรงเรียนเคยเกิดอะไรขึ้นมาเหรอมันถึงได้ถูกปล่อยทิ้งร้างไว้แบบนั้น ครูสาวก็อ้ำอึ้งมองซ้ายมองขวา ก่อนที่จะเล่าออกมาว่า มันเคยมีครูผู้หญิงคนหนึ่งไปผูกคอตายอยู่ที่นั่นน่ะสิ หนุ่มก็เลยพูดถามออกไปอีกว่าชื่อฟ้าใช่ไหม ครูสาวท่านนั้นก็ถึงกับทำหน้าตกใจก่อนที่จะถามขึ้นมาว่า คุณรู้ได้ยังไงว่าครูสาวที่ตายชื่อฟ้า หนุ่มก็เลยเล่าว่า เขาเดินไปที่หอประชุมเก่าที่อยู่หลังโรงเรียนแห่งนั้น ก็เลยได้เห็นมีหนุ่มสติไม่ดีคนหนึ่งเดินอยู่ในนั้น ชายสติไม่ดีถามหาคนชื่อฟ้า มันก็ได้ทำให้เขารู้ แล้วอีกอย่างลุงพานโรงที่แก่ๆหน่อยก็เล่าให้ฟังอีกว่า ครูสาวคนนี้ไปผูกคอตายอยู่ที่ด้านหลังเวที แล้วนักเรียนก็ไม่จะถูกผีครูสาวท่านนี้หลอกอยู่บ่อยๆผอ.ก็เลยย้ายมาสร้างหอประชุมอยู่ที่ใหม่กำลังจะทุบหอเก่า พ่อหนุ่มยิ่งเล่า ครูสาวก็ยิ่งมีอาการตกใจมากกว่าเดิม จนได้เรียกครูผู้ชายอีกคนมานั่งคุยด้วย ซึ่งก็เป็นครูในหมวดเดียวกันกับหนุ่มนั่นเอง ครูสาวบอกกับครูผู้ชายว่า ครูหนุ่มก็บอกว่าได้ไปเจอชายสติไม่ดีกับลุงพานรงค์ที่หอประชุมเก่านาครู ครูผู้ชายคนนั้นก็มีอาการตกใจไม่ต่างกัน จนทำให้หนุ่มแปลกใจและก็อึดอัดมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมถึงไม่ยอมที่จะเล่ากันสักทีละลีลากันอยู่ได้ ครูผู้ชายท่านนั้นถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะพูดออกมาเบาๆครูรู้หรือเปล่าว่าตัวเองนะ ถูกผีหลอกแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยล่ะ จากนั้นครูผู้ชายท่านนั้น ก็เอารูปหน้าศพมาให้หนุ่มดู มันเป็นรูปของชายสติไม่ดีคนนั้นจริงๆแล้วอีกรูปที่ทำให้หนุ่มถึงกับตัวชาก็คือ ลุงภารโรงคนนั้นนั่นเอง มันชัดเจนว่าเป็นลุงแกจริงๆครูผู้ชายหันซ้ายมองขวา ก่อนที่จะเล่าความเป็นมาที่หอประชุมเก่าแห่งนั้นให้ฟังแบบเบาๆ เหมือนจะกลัวว่าคนอื่นจะได้ยินด้วย เมื่อก่อน ครูฟ้ากับชายสติไม่ดีคนนั้นเป็นแฟนกัน กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าครูฟ้า ดันไปพลาดท่าตั้งท้องกับครูผู้ชายอีกคนอยู่ในโรงเรียนนี้แหละ เพียงแต่ว่าครูท่านนั้นเป็นลูกของผอ.ก็เลยไม่ได้ถูกไล่ออกที่ทำผิดอย่างร้ายแรง เห็นคนอื่นเขาว่ากันว่าครูฟ้าถูกมอมเหล้าจนเมา ก็เลยทำให้เธอพลาดท่าให้กับครูคนนั้น จนตั้งท้องขึ้นมา แล้วทีนี้พอรู้ว่าตัวเองท้อง เธอก็เลยไปบอกเลิกชายสติไม่ดีที่เป็นคู่หมั้นของตัวเอง เพราะไม่สามารถที่จะไปแต่งงานกับเขาได้อีกแล้วนั่นเอง แต่ด้วยความที่ชายคนนั้นเป็นคนที่โมโหร้าย เมื่อคิดว่าแฟนสาวของตัวเองทรยศหักหลังจนไปท้องกับคนอื่นแบบนั้น เขาก็เลยแอบล่อเธอออกมาเคลียร์กันที่หอประชุม แล้วก็ตัดสินใจบีบคอของเธอจนตาย เมื่อกลัวความผิด เขาก็เลยจับครูฟ้าแขวนคอตัวเองที่หลังเวทีเหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย เพราะใครต่างก็รู้ดีอยู่แล้วว่า ช่วงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเธอ ถูกจำยีจนตั้งท้องเลยต้องบอกเลิกกับแฟนหนุ่มที่กำลังจะแต่งงานกัน แล้วหลังจากที่ครูสาวได้เสียชีวิตลง นักเรียนก็พากันเห็นผู้ชายที่เป็นคู่หมั้นของครูมาที่หอประชุมนั่นทุกวัน แล้วแต่ละวันก็พูดเหมือนคนสติไม่ดี เหมือนคนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว จนชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่า ผู้ชายคนนี้เสียใจที่แฟนสาวของตัวเองตายจนกลายเป็นคนบ้าแบบนี้ แต่คนที่รู้เรื่องจริงๆเขาบอกว่า ผู้ชายคนนี้ถูกผีครูสาว ที่ตัวเองลงมือฆ่าตามมาหลอกหลอน ก็เลยกลายเป็นคนเสียสติ หลังจากที่ครูสาวตายไปได้7 วัน ก็มีคนไปเจอไอ้หนุ่มสติไม่ดีคนนั้น ผูกคอตายอยู่ที่เดียวกันกับครูสาวคนนั้น มันเป็นเรื่องที่แปลกมากๆต่างก็พากันคิดไปต่างๆนานา หลังจากนั้น หอประชุมมันก็เลยเฮี้ยนมากๆเด็กนักเรียนมันจะถูกผีหลอกอยู่ประจำวันหนึ่ง ลุงภารโรงคนนั้นไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ถึงได้ไปที่หอประชุมแห่งนั้น แกก็เลยถูกผีสองคนนั้นหลอกหลอนจนตกใจหัวใจวายตายที่ข้างหอประชุม เมื่อมันมีคนตายที่นั่นตั้ง3 ศพผอ.ก็เลยให้สร้างหอประชุมอยู่ที่ใหม่ แล้วก็ประกาศห้ามนักเรียนทุกคนไปเล่นอยู่แถวนั้น มันก็เลยไม่มีใครกล้าที่จะไป หนุ่มได้ยินแบบนั้น เขาก็ถึงกับตัวชา ไม่คิดเลยว่าตัวเอง จะถูกต้อนรับน้องใหม่ได้รุนแรงสักขนาดนี้ เจอผีแบบไม่ได้ตั้งตัวตั้ง 2-3 ตนแน่ ดีที่เขาไม่ได้เห็นผีครูสาวตนนั้นออกมาหลอกหลอนอีกด้วย เย็นนั้น หนุ่มไม่สนใจที่จะไปที่หอประชุมเก่าแห่งนั้นอีกแล้ว เพราะเขากลัวว่า จะได้เจอผีชายสติไม่ดี กับลุงภารโรงท่านนั้นอีกนะสิ เขาได้แต่ไปหาหลวงตาที่วัด ให้ท่านช่วยรดน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตัวเอง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด